นี่ครับ แล้วก็จับตรงเลข3นะครับวางไว้ตรงเส้นที่เราขีดไว้นะครับข้างหน้า ครับ แล้วเราก็วางมาตามโค้งนะครับใช้นิ้วค่อยๆจิกไปทีละนิดทีละนิด ช่วงที่โค้งนะครับ เนี่ย สมมติว่าตัวนี้เป้า24ครึ่งนะครับ เราก็หักออกไปนิ้วครึ่ง ก็วัดเอาให้ตรงกับ13ครึ่งก็คือเป้า23นะครับ เราก็หักไว้เราก็อาจจะใช้อะไรติ๊กไว้ก่อน อันนี้คือเรายังไม่เอานะครับคือเราติ๊กไว้ก่อน เนี่ยครับประมาณว่าเนี่ย สำหรับเป้า24ครึ่งเราหักออกไป นิ้วครึ่งนะครับก็เป็น23อันนี้คือเราหักไปก่อนนะครับ คือยังไม่เอาแน่นะครับ เราก็วางเลข3ไล่ขึ้นมานะครับแสดงว่าเป้า23ครึ่งของ23ก็คือ13นะครับ11ครึ่งนะครับแล้วก็ตรงเลข11ครึ่ง แล้วก็จิกไว้จับไว้แล้วก็ช่องมาขีดไว้คือมาร์กไว้ก่อนว่าเราจะเอาระดับนี้นะครับแล้วเราก็เปิดแผ่นหลัง แล้วก็วางให้ ตรงที่เราจับไว้เนี่ย11ครึ่งนะครับ มันตรงให้มันห่างจากเส้น โค้งนะครับเส้นช่องเนี่ยเข้ามา1 1 4นะครับ นี่คือ11ครึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็วาง มาตามโค้งใช้นิ้วจิกไว้ ครับ ก็24ครึ่งมันก็จะได้ แล้วก็ขีดติ๊กไว้24ครึ่งแล้วเราก็เผื่อเย็บอีกครึ่งนิ้วนะครับก็เป็น25ครับก็จะได้เป้า แต่สมมติว่าถ้ามันไม่ได้นะครับถ้ามันเราวัดแล้วมันไม่ได้เราก็สามารถจะหักตรงนี้ใหม่ได้นะครับสมมติว่า เมื่อกี้มันยังไม่ได้เราก็วางใหม่ เราก็วางใหม่ แล้วก็อาจจะขยับขึ้นมาข้างบนนิดนึงแล้วก็ขยับลงมาข้างล่างนิดนึงก็ได้นะครับมันอยู่ที่ตรงว่าเวลาเราวัดเนี่ยมันขาดหรือมันขาดหรือมันเกินนะครับ ถ้ามันขาดถ้าเป้ามันยังขาดอยู่เราก็ขยับขึ้นมาจากข้างบนจากที่เราติ๊กไว้ตอนแรกนิดนึง14นะครับสักประมาณ14ก่อน ถ้าสมมติว่ามันยังไม่ได้นะครับสมมติว่าถ้ามันเกิน ถ้าเป้ามันเกินเราก็หักให้มันลงจากเส้นที่เราติ๊กไว้ตอนแรกนะครับ14เหมือนกันหลักการเดียวกันนะครับ ถ้าขาดแล้วก็ขยับขึ้นถ้าเกินแล้วก็ขยับลงจากเส้นที่เราติ๊กไว้ตอนแรกนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยใส่เลยตัดเลยนะครับ เนี่ยเส้นเป้ามันจะไม่ได้อยู่ตรงเส้นที่เราตัดนะครับนี่คือเส้นที่เราตัดตอนแรก เส้นเป้ามันจะต่ำลงมา ประมาณนิ้วครึ่งนะครับแล้วเราก็เผื่อเย็บครึ่งนิ้วเวลาเราจะต่อขอบ เราไม่ใช่ว่าเรามาตัดตามเส้นนะครับเราตัดเผื่อครึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้คือเป็นกางเกงเอวต่ำนะครับ ถ้าเป็นกางเกงเอวสูงก็จะไม่ได้หักเยอะขนาดนี้ การหักเป้าส่งเป้านี้เราจะดู สัดส่วนของลูกค้าเป็นหลักนะครับ เพราะว่า หุ่นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนก้นเป็นแบนบางคนก็ก้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เวลาเราตัดเราก็ส่งเป้าให้มันแตกต่างกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก้นโด่งก้นแบนก็จะยื่นเหมือนกันไม่ได้นะครับ เราต้องดูสัดส่วนของลูกค้าเป็นหลัก ว่าหุ่นของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูไซส์กลางนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นไซส์กลางนะครับ ไซส์กลางก็จะไซส์ L XL นะครับ ตัวนี้ L 37นะครับ ก็ตีเส้นบนปกติเหมือนเดิมนะครับ แล้วไซส์กลางเนี่ยเราให้หักเป้าแค่3 นิ้วครึ่งนะครับก็วางเลข3 นิ้วครึ่งให้ตรงกับเส้นเหมือนเดิม ไซส์เล็ก3 นิ้วไซส์กลาง3 นิ้วครึ่งนะครับ เป้า26มันก็แบ่งครึ่งก็คือ13 นิ้วนะครับ เป้าเท่าไหร่เราก็แบ่งครึ่งเท่านั้นนะครับเวลาตีเส้นเป้านะครับ ไซส์กลางเราก็ส่งเป้านิ้วครึ่งนะครับ เอียงเท่ากันนะครับ3 4โค้งเป้าประมาณนี้ประมาณ2 นิ้วนะครับเหมือนกัน นะครับก็จะมาจดตรงเลข2 นิ้วที่เราติ๊กไว้ เส้นนี้ก็เส้นพับ3นะครับ เอว37ก็หาร4ครับ9 นิ้ว 4สะโพก42ครึ่งนะครับ42ครึ่งแล้วก็หาร4แต่ว่าแผ่นหน้าเราก็ให้เล็กกว่าแผ่นหลังนิ้วหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น10 นิ้ว 3 4แล้วก็แบ่งเส้นกลางเหมือนเดิมครับตัวนี้มันได้เส้นสะโพกมาเส้นมาถึงเส้นส่งเป้านี่มัน13 นิ้วเราก็แบ่งครึ่ง13 นิ้วก็คือ6 นิ้วครึ่งนะครับ ก็วัดยาวเหมือนเดิมครับ40